ครับ สวัสดีครับ อู่เจลโต้ลพบุรีครับ โฟล์คบิทเทิลครับ ไต่ไปอีกหนึ่ง step นะครับไทเกอร์วิ่ง test แล้วครับ ไม่รู้ EP เท่าไหร่นะฮะ ก็สรุปว่าเกียร์เปลี่ยนครบแล้วนะครับ kick down เกียร์เปลี่ยนแล้วนะครับ ทีนี้เหลือระบบหล่อเย็นนะครับ กับระบบ vacuum นะครับ ซึ่งรั่วหลายจุดนะครับ เราดำเนินการเช็คอะไหล่แล้วครับ ตอนนี้เรากำลังเวียนน้ำอยู่นะครับ นะในท่อหม้อน้ำครับ นะเอาออกให้มากที่สุดครับ ก็คือบรรดาสนิมนะครับ ที่ตกค้างอยู่นานนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ดูกันไปครับ เป็นความรู้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู คราบสนิมนะครับ นี่ผมล้างไปหมดแล้วครับ พื้นเนี่ยฮะ ผมล้างไปแล้วนะเอาดูที่หม้อพักแล้วกันฮะกระป๋องพักน้ำครับ ของบิทเทิลนะฮะใบนี้ครับ เห็นคราบสนิมไหมครับ ที่ลอยไปถึงนู่นแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะอัดให้ท่านดูนะครับคร่าวๆนะฮะดูตามไปครับ เริ่มครับ นี่อัดไปพักแล้วนะฮะยังไม่หมดนะฮะ ยังมีอยู่เยอะนะครับ นะฮะ เริ่มจะใสแล้วครับ เริ่มจะใสแล้วนะฮะ แต่ก็คงไม่หมดหรอกครับ เพราะว่ากระปุกใบนี้มันเข้าฝักครับ มันขุ่นแล้วฮะ เพราะนั้นจะให้ดีฮะต้องเปลี่ยนกระปุกครับ นะครับ แต่ทีนี้ค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นนะครับ เราทำทีละขั้นตอนนะครับทำใน step นะครับ นะให้ประหยัดงบให้มากที่สุดครับ แล้วก็ อัตราความเสี่ยงก็ให้น้อยที่สุดด้วยครับนะฮะเพราะฉะนั้น อะไรชิ้นไหนที่ ต้องมีการปรับเปลี่ยน แต่ยังไม่จำเป็นนะครับ ก็ลำดับนะฮะลำดับการจัดอะไหล่นะครับ เมื่อรถสมบูรณ์แล้วครับ ให้ลูกค้า นำรถกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนนะครับ อุปกรณ์ตัวไหนที่คิดว่าเสื่อมสภาพนะครับ เพราะตอนนี้รถเป็นหลายจุดนะฮะ ตอนลูกค้าเข้ามาก็มีอาการเกียร์กระตุกเกียร์ไม่เปลี่ยน น้ำมันเครื่องหยดมากนะครับแอร์ไม่เย็นนะครับ ตอนนี้ทำหลักๆหมดไปแล้วนะครับสามชุดใหญ่นะครับ เหลือแค่ปลีกย่อยนะ พวกท่อกรอบครับ แล้วก็บรรดาวาล์วกันกลับ สายลมเบรกนะฮะมีปัญหานะครับ คือจุดต่างๆนะครับ ที่เชื่อมโยงนะครับ เกี่ยวเนื่องกับระบบรอบเดินเบานะครับ กับอัตราเร่งนะฮะเพราะฉะนั้น รถโฟล์กนะฮะส่วนมากแล้วแข็งแรงนะอะไหล่ทุกชิ้น แล้วก็การไล่ก็ไม่ยากมากนะฮะเพราะฉะนั้นหากเปลี่ยนอะไหล่ครบ นะฮะตาม ห้วงเวลานะครับ หรือตามกิโลนะครับ หรือตามความเสียหายนะครับ ก็จะจบปัญหาได้นะครับ อยู่ที่ท่านเจ้าของรถนะครับ ก็ดูตามมันไปครับนี่ครับสนิมเก่าครับ นู่นครับลอยไปยันนู่นเลยครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ แป๊บนึงฮะเนี่ยเดินถ่ายให้ดูครับมาถึงนี่แล้วเนี่ยโหเนี่ยเอา กำลังไหลเลยครับเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะอันนี้แค่กระป๋องพักน้ำใบเดียว นี่แค่ออกมาจากกระป๋องน้ำพักน้ำใบเดียวนะครับยังเยอะขนาดนี้ฮะแล้วที่ติดอยู่ในระบบนะฮะ ติดอยู่ในโพรงน้ำครับเสื้อสูบฝาสูบฮะหม้อน้ำครับบรรดาท่อต่างๆนะครับ ก็ต้องมีจำนวนเยอะแหละครับ นะครับเห็นไหมครับว่าสารหล่อเย็นจำเป็นไหมครับ สำคัญไหมครับ นะครับท่านไหนที่เห็นว่ารถเป็นรถเก่านะครับ แล้ว ไม่ให้การดูแลนะครับแต่ก็ยังคงบังคับใช้อยู่นะครับ ก็คือบังคับรถนะฮะเหมือนที่ผมบอกแหละครับสโลแกนผมนะครับ ก็คือรถมันพูดไม่ได้ครับนะครับ คุณซ่อมให้มันไม่ดีครับ ก็เหมือนบังคับใช้แหละครับ มันก็ต้องก้มหน้าไปครับไม่มีปากมีเสียง นะครับใช้ให้เต็ม limit ครับ จนพาจุดอื่นพังไปด้วยครับผลสุดท้ายก็ต้องจอดครับนะให้หนูแทะครับ นะฮะจอดให้หนูแทะหรือจอดให้ เอาไปไว้ตามอู่ก่อนนะแล้วก็พออู่เรียกเงินมาก็ ยังไม่ทำครับก็คาไว้ที่อู่ครับผลสุดท้ายก็อะไหล่หายหมดครับ นะเป็นไปแบบนี้ครับ แทบจะทุกคันครับนะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่มีรถเก่าๆนะรถท่านยังมีราคาอยู่นะครับ นะฮะรถท่านยังมีราคาเพราะฉะนั้นอย่าไปจอดที่อู่นะครับให้นำ สไลด์รถมาจอดไว้บ้านก่อนหากไม่ทำนะฮะ แล้วก็ท่านไหนที่คิดว่าไม่พร้อมนะอย่าเพิ่งให้ทางอู่รื้อนะครับ เพราะรื้อก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะ แล้วการรื้อก็ต้องเป็นลำดับขั้นด้วยนะครับ ไม่ใช่ถกทิ้งถกทิ้งนะแล้วน็อตเหวี่ยงไปทางนั้นทีทางนี้ทีนะฮะ แยกล่างนะครับพอเวลา เปลี่ยนอู่ใหม่ครับหรือช่างคนใหม่จะมาประกอบก็ไม่สำเร็จนะครับ เจ้าของรถก็ต้องควักเงินไปซื้อมือสองมาใส่อีก เสียทั้งขึ้นทั้งล่องนะพูดง่ายๆนะเพราะนั้น เป็นวิธีการ maintenance รถอย่างถูกวิธีนะครับไม่พร้อมครับเอาไปจอดไว้บ้านครับปิดกระจกให้ดีครับ นะอย่าให้หนูขึ้นครับ เมื่อพร้อมครับค่อยเอาออกมาทำการบูรณะฮะแล้วก็ ให้สมบูรณ์ ในระดับหนึ่งที่ท่านมีกำลังไหว แล้วก็นำใช้ไปด้วยซ่อมไปด้วยครับ นะครับเขาเรียกเป็นการทยอยซ่อมครับแต่รถก็ต้องใช้ประโยชน์ได้ด้วย นะครับ อย่างไม่มีนะฮะก็ต้องทำเป็นลักษณะนั้นส่วนท่านไหนที่พร้อม เขาก็จะลงก้อนใหญ่ก้อนเดียวนะครับนะตัวไหนเสื่อมครับนะครับเห็นด้วยตานะครับ ช่างไม่ต้องยกเมฆนะฮะก็มีหลักฐานให้ดูก็ยกชุดยกชุดอย่างนี้ครับ รถก็จะกลับมา เดินทางให้เราได้อีกครั้งนะฮะ นะครับเหมือนรถ T4 ที่อู่ผมเนี่ยครับเห็นไหมฮะ ซ่อมเป็นแสนกันนะครับไม่ให้ซ่อมเป็นหมื่น แต่ในที่สุดเขาก็พร้อมครับพร้อมจะรับใช้เรานะฮะ เมื่อมีเงินเติมน้ำมันครับเขาก็จะพร้อมไปได้ทุกที่นะฮะแอร์เย็นครับเบรกดีครับเพลงเพราะฮะ นิรภัยสุดยอดครับ นะ ก็ช่วงล่างเนียบครับเดินทางได้อย่างสบายใจ โอเคนะครับก็ เอาตามนี้นะฮะเดี๋ยวผมทำงานต่อก่อนหวังว่าท่านคงเข้าใจนะฮะ FC นะฮะ แล้วก็ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับ ก็ติดตามชมนะฮะ มีหลายจุดนะครับเนี่ยฮะผมไล่น้ำอยู่นะครับเดี๋ยวให้เห็นหน่อยอันนี้ท่อมะน้ำครับ ก็มันใสแค่นี้แหละครับเท่าที่ท่านเห็นเนี่ยฮะเพียงแต่ว่ามันยังไม่มีแรงดันในระบบไงครับ นะครับถ้าจะให้ต้องการให้เกลี้ยงครับต้องล้างแบบนี้บ่อยๆนะเดือนละหนครับ นะครับยอมเสียน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยครับเดือนละหนนะฮะเนี่ยฮะ น้ำที่ลงมาก็จะใสเริ่มใสครับ นะ ถ้าท่านล้างอย่างนี้ครับเดือนละหนครับไม่เกิน2หน3หนแล้วครับระบบก็จะกลับมาสะอาดอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วค่อยเริ่ม เปลี่ยนอะไหล่ไปทีละชิ้นนะครับตามงบประมาณของท่านนะครับ หรือสภาพคล่องเงินของท่านนะฮะ ก็รถก็จะกลับมารับใช้เราได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะอย่างน้อยก็ยังสวยนะเห็นไหมฮะรถเต่า บิทเทิลนะฮะ นะถึงแม้ว่าจะปีเก่าแล้วครับ นะเขาก็ยังคงเสน่ห์อยู่แล้วก็ มีแรงดึงดูด นะเวลาขับออกไป ทุกคนก็อยากขับอยากมองนะครับรถเต่านะครับเพราะฉะนั้นมันมีเสน่ห์ในตัวครับ นะ รถทุกยี่ห้อแหละครับ เขามีเสน่ห์ของเขานะครับอยู่ที่เจ้าของรถครับ จะตัดสินใจแบบไหน จะตัดสินใจซ่อมแบบสมบูรณ์เพื่อให้เขากลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหรือเปล่าครับ นะครับถ้าคุณพร้อมครับเขาก็พร้อมที่จะรับใช้คุณนะครับรถนะฮะ ก็โอเคนะครับ อู่อภิชัยออโต้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะหากท่านเห็นคลิปนี้ว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปหน้าครับช่วยแชร์ออกไปนะครับเป็นข้อมูลเชิงลึก ที่มีประโยชน์ทั้งนั้นครับ นะ ก็อย่าให้ เสียเปล่านะครับ ให้เพื่อนร่วมโลกเราได้รู้ด้วยนะครับเมื่อท่านมีความรู้แล้วนะครับ ผู้ใช้รถแต่ละรุ่นนะครับเบนซ์ BM นะครับโฟล์ควอลโว่นะครับ จะได้ฉลาดขึ้นครับแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อ ช่างที่คิดไม่ดีนะครับอย่างง่ายดายนะฮะเพราะฉะนั้นเอาวิชาครับ เอาอาวุธที่ผมให้นะคือความรู้นะครับทุกวันนะฮะไปสู้กับเขาครับนะครับ ก็อู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับคลิปหน้าเจอกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ